เพิ่งเลิกงาน น่ารักมาก
สวัสดีค่ะ
ดี
เจอแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
ลูกสะใภ้ ถึงว่าป้อมยิงเอายิงเอานะครับนี่แหละนี่แหละพลังแห่งรัก ครับน่าใส่มาก
เดี๋ยวกลับตอนไหน
เดี๋ยวกลับเลยค่ะก็น่าจะรอส่งน้องแล้วก็กลับ
อยู่พิจิตรค่ะ
กำลัง ไม่เข้าไปหาป้อม
เมื่อกี้ป้อมออกมาหาแล้ว
ได้ยินยัง บอกเขาไม่ต้องไปเข้าไปหาหรอกคนนึงเขาสำคัญเขาจะออกมาหาเองเฮ้ย พาบ้าเป็นไง
ไปค่ะไป14ไปค่ะ
สวยมาก
ใช่เดือนหน้าเตะแถวบ้านค่ะ
หวานมากแอดลูกสะใภ้น้องสะใภ้ครับ พี่นาวขอบคุณครับ สวย
ขอบคุณค่ะ
เอาโอ้โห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 อ่านไม่ทันแล้วโอ้โห
ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างก็เลยไม่ได้ไลฟ์ งั้นหนูมาไลฟ์
เดี๋ยวหนูมาไลฟ์
อาจจะพรุ่งนี้
พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ มาให้กำลังใจน้องปิ่นกันด้วยนะครับพรุ่งนี้น้องจะไลฟ์สดนะครับที่ช่อง
PIN ช่องหนูเลยช่อง ชื่อหนูเหรอ PIN
PIN นะครับ ง่ายๆสั้นๆ พิมพ์ PIN เจอเลยไหมครับ
เจอ
ใช่ปิ่นไม่ค่อยไลฟ์รอค่ะน่ารัก ป้อมเก่งและน่ารักมาก
ขอบคุณนะคะ
อยู่ให้กำลังใจกันนานๆนะ อ่านทันไหมลูก เดี๋ยวไปไลฟ์เองก็อ่านไม่ทันเหมือนกัน <laughs> รอน้องไลฟ์
อันนี้ชนะค่ะหนูไม่ได้ไปดูเลยคนเยอะหนูก็นั่งอยู่
<laughs> ไม่ได้ไปดูแต่ส่งหัวใจไปนะจ๊ะ รอนะคะ
มากับแม่ค่ะ
อ่ะ น้องออฟดูแลน้องดีๆนะคะค่ะ น้องปิ่นมากับคุณแม่ค่ะเจอกับตาคุณตายังครับ
ยังค่ะหาไม่เจอเลยหนูไม่ได้เข้าไป
คุณตาน่าจะกลับแล้วครับ มากับคุณแม่นะครับ อันนี้ใช่ไหมครับคุณแม่หน้าเหมือนกันมากเลยก็ว่าดีครับหน้า คุณแม่น้องนะครับ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับคุณแม่ โอเคงั้นพี่ไม่รบกวนแล้วนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ